สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel จ้าสิพาเด็กหน่อยออกไปทงนะ
ดีค่ะ
ไปเบิ้งแม่หลับขุดแปลงผักไป
อ้าว
ไปไป
อ้าว อ้าวไปไหน
เอาน้ำไปน้ำเด็กหน่อยเป็นหวัดบ่หายเด้อจ้ะ เด็กน้อยเป็นหวัดไม่หายไม่หาย
เด็กเด็กไหนอยากกินแต่น้ำเย็น
ใจซอย น้องพิมพ์เนี่ยเด้อจ้าน้องพิมพ์เป็นหวัดบ่หายกินแต่น้ำเย็นจ้า
เอาน้ำเย็นไปน้ำ
ถึกแม่ตีซุมือเด้อจ้าไปโรงเรียน เห็นบ่
แม่
ผู้ใดให้
ตอนนี้เราไม่ไหนเราไม่อยากมาหาพี่คิว
เด้อ
แม่เราเรียนอยากไปหาพี่คิว
หาพี่คิ้วเห็นหยัง
เอา อ้าว ไม่น้อยจะเหมือนกัน
ไก่แจ้
ไอ้ยา
ไก่แจ้ไก่แจ้ปะ
โอ้โหดาบไว้จำ
อืม ดูวัวยายลีดิ
อือ
มาโลดมาโลดมันบ่กัดดอกมันบ่ครบดอกมันบ่เฮ็ดดอกมา แม่มาอยู่มา
เอ้ยยายไป
อืม
เอาไปไปแย่
พุ่นพุ่นแม่หลับอันนี้ป้าอยู่พุ่นปะ มามามา
อืมพอ
พ่อใหญ่อยู่ใส่บุพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อาบน้ำไปบุ
อ้าว เอาหัวไปทำเนี่ย
โอ้ยงัวยายลีไปแล้วมะ
ว้ายอย่ามาละ
<laughs> อ๋อมีไงบ่ได้ด่าเด้มีไงบอกงัวพุ่นเนี่ย
ไม่ น้ำพี่ไม่อยากไป
<laughs>
เนี่ย
ไอ้บักโต
ว้าย
บักทงโทย
มันเป็นบักตุ๊กแข่ง
เออบักตุ๊บเทง <laughs> เว้ากับมีไง
บักตุ๊กแข่งน้องเพียม
โอ้ยเอียน อีหูสอดน่ะ <laughs> งัวไงโกว่าซั่นบอกไงลิ
มวยไม่กอด
งัวไอ้เขียว
มวยเชียว
โอ้ยอีน้ำตาลน่ะโอ้ยอีตาลอีตาล เออ
ไม่ไม่นะ
เออมีไงบ่ได้ด่าเด้ล่ะมีไงบอกให้อีหล่าไปไล่เอาอีน้ำตาลนี่น้ำตาลมันไปกินของไง
ว้ายอะไรบ่เป็น
<laughs>
มิได้น้ำตาลตัวแย่ขอยอย่างเนี่ย
ย่านเนาะ
เนี่ย กินเลี้ยงเบิร์ดเลย
<laughs>
ให้กินอยู่
ของคุณเดียของน้องพิมพ์เต็มเหล่าอยู่บอกไงในนี้
หามาวีไปแล้ว เหมือนผู้ใดมั้ง
ตาเติมอ่ะ ก็เสียท้องกับเด็กหน่อยเดี๋ยวยาย พี่คิวพี่คิวมา อืม
แม่พาเราวิ่งเล่นตัวใหญ่เลยเด้พาเราวิ่งกันถึงแล้ว
เออ เออเออ
แม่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  จะพาเราวิ่งเล่น อันนี้ ใจเจ็บหน่อย
ทำไมไม่ถอดรองเท้า ไปถอดรองเท้าไปเลิกเรียนมาต้องถอดรองเท้าไว้ ที่พอกิ่งอยู่ใส่บุญนี่ แม่มึงเด็กกะสัน
ไปเช
พุ่นแม่ลาบห้องบอบอยอยู่พุ่น
มัวหน่อยเราพี่แต่
ว่าหน่อยน้องพิมพ์ดื้อตีว่าสัน
บ่แม่
อย่าไปเล่นซ้ายพ่อไงบักเคี้ยว
โอ้ยเยอะๆนี่
อย่าไปขวดซ้ายพ่อไงลงมา พ่อบ่หูเลียง
เอาแม่ภาพ
ป้าป้าแม่พาไปหามีเงี้ยหลาบพุ่น ว่ามีเงี้ยหลาบไหมอยู่พุ่น
มันอยากมากินเฟียง ถ้าเขาเอาแม่น้องพิมน้องพิมเอาเฟียงให้ไอ้บัวแม่ครับ
ขนหมู่วานเนี่ยมือนี้บ่ได้ขน
แล้วไม่จ่ายตามน้องพิมมา
พอไล่ไปปั้นนะให้ผู้ใดบุกลับมาแล้วไปใส่อีกบ่พูนเผาขยายอยู่พุ่น
แม่
เออ
เอาเราไทยมันไหนไปไหน
ก็อยู่พุ่นดิ
ไม่เห็นเลย
มันเล่นตรงพ่อใหญ่ทำรั้ว
เฮ้ยตามคนมา
รั้วหน้าบ้าน
อีหลาออกจากนี้อีหลาแพ้
บ่แพ้เด้อ เอาเอา เอาเอา เอา เอา ยังพันกินข้าวอ่ะยาย
ไอ้กลัวมัวยี่ลีอ๋อ
ใครจะซื้อรถไถ
ไม่ซื้อหรอก
พี่ซื้อรถไถปะ
เปลืองสุดๆ
ไม่ซื้อเด้อ
เปลืองสุดๆ
พี่แม่คือหลาน
มดแดงที่กาได้มานำหวยมดแดงเต็มอยู่นั่นน่ะ
พี่แม่คือรถหลานหารถไถเด้อ
โอ้ยอยากกินนะอ้าวขอเงี้ยแน่อยากกินรถไถ
เออ เออ เอาไป
เอาเงินก่อนครับ คุณยังไม่เอาเงินครับ
ว้าย
<laughs> ว่าไงใส่ไงไปยีไฟมัน
ขายนี่ก่อน ขายพอขายแม่ยังเร็ว
ผีอยู่ใส่ เห็นถุงใส่ อ๋อถุงสึกเคอรี่อ่ะ จ่ายมาเลยน้องสามร้อย
เดี๋ยวนี้มาทำอะไรครับ
แมน
มาทักว่าไม่ได้จูจูจู
นั่งไปนั่งไป
ไอ้แก่ไปอะไรมันขอขอกปะ
บอ
มันไม่อย่าง
มันมามันมัน
ว้ายไก่แก่จะเลยไปเร็วไปเร็ว
มูเลนขาอ่อนนี่ เกือบล้นแล้วเกือบล้นแล้ว เขียวเอาเกือบไปน้อง เกือบไปให้น้องเกือบไปให้น้อง
นี่มาเจอเจอรถคันนี้นี่โว้ ใช่เกิดใช่เกิดใช่เกิดใช่
พุ่นงัวพออะไรมาอยู่หุ่นไป
เรารถไถไปเลย
ก็อยู่หมองเก้าน่ะเด็กเขียวตาบ่บื้นบ่
มอง
มองไม่เห็นรถไถ
เดี๋ยวนี้
บ่ไปดอกบ่ไปบ่ไปเช็ดน้ำตาออก เช็ดน้ำตาออกดีๆ กระเจี๊ยบลูกกระเจี๊ยบที่มันแห้งแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยว
กระเจี๊ยบเหมือนกันมันยังไม่แห้ง
มัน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  ไม่ได้ไม่ได้
เออ
เอาไปยังไม่ดึงข่อยได้เราข่อยขึ้นมาได้
ออกมาแลนเล่นทงนะ
ไปให้น้ากันได้ค่ะมาวีลูก
มาลงทางนี้มาลงทางนี้
โอเค
อ่ะอ่ะ ไว้จะกระเด็นนะ ว้าย โอ้ยถึงเมื่อไหร่
มันจีเหยียบน้ำใส่รองเท้าเร็ว พี่คิวอย่าพาน้องไปนู่นเลยวิ่งเล่นตรงนี้ก็พอ
อ๋อรถไถจะขึ้นเนี่ย
ได้แล้ว เดี๋ยวพาเราพี่พาเราพี่น้องไปหนีนะ ไอ้เดี๋ยวพาเราพี่ไปลงไปหนีนะ
คนได้โชค ไอ้โชค
ตาหมีไม่ได้
ตุ๊กตาหมีแพนด้าหมาเล่นแล้วโซโปะ
หามจับ แม่โชคมาปะ
พุ่นไอ้โชค มันแลนไปเอางัวมันอยู่
กับเพื่อน
ไอ้เหี้ย
กับเพื่อนนั้น
กับเพื่อนวะ
ไอ้เขียวไอ้เขียวพาเราพี่ไปลงให้ดาบุ
เพื่อนรถไถจอดพักก่อน เบื้องรถไถจอดพักกันเลยพิมพ์
ไม่เห็นเมียวเลย
พี่คิวพี่หนึ่งบอกว่าพี่คิวอยากได้อะไร พี่หนึ่งถามพี่หนึ่งจะมาบ้านวันที่ยี่สิบห้าแล้ว อยากได้จักรยานบ่
เว้ยตกใจ
เดี๋ยวพี่หนึ่งมาค่อยบอกเขา อะไรอ่ะ สาลาย
มันไหลดิพี่มันไหล
มันจะมา
<laughs> เวลาบอกว่าให้เอา
เราพี่
ขี้ดื้อร้ายแต่
เราพี่กี่โมงเลยค่ะแม่ไม่พา
ไปรถไถมา
ไม่ต้องวิ่งขนาดนั้น เดี๋ยวจะโลหกล้มอีก หกล้มครั้งหนึ่งแล้วให้จำ นู่นน้ำตาลมาแล้วนู่น นู่นนู่นน้ำตาลมาแล้วนู่น
น้ำตาลน้ำพี
น้ำตาลพี่พิมพ์ บาย
แล้วเขาพูดอะไรมา
นี่ระเบิดระเบ้อ รอยรถไถพ่อเหี่ยไร พี่คิวมาอย่าไปนู่น พาน้องมาวิ่งเล่นฝั่งนี้ดีกว่าเนี่ย แดดมั่งลมมั่งนี่ นู่นน้ำตาลนางมาแล้วนู่น
มันจะมาหาเราดีแล้วมันก็จะมาเลี้ยหนาเราอยู่เลยเดี๋ยว
จ้ะ
ไอ้เหี้ยมันไปมาเลี้ยหนาเราเลี้ย อ่ารถไถมือแล้ว
เด็กๆมาเล่น
โอ้ยไปเยี่ยเขาเลย
ตอนเย็นๆ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงบ่
เฮ้ย
สี่โมงนิดๆ
รถไถไปเที่ยวเขาไปเลย แล้วคอยพาไปนะ ไม่รถไถพาคอยลงไปเลย รถไถพาคอยลงไปเลย
เอาลาด้วยคลิปนี้เร็วพี่คิวหันมา อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์เร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์
พี่คิวไปยืนกับน้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติด
ให้สองเฒ่าเฮ็ดคลิป
กด
Channel ด้วยนะคะ
แชร์ ถ่ายที่ที่เราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเร็วพี่คิว
บ๊ายบาย